วรยุทธ์ใต้หล้าตัดสินแพ้ชนะ วัดที่ความเร็ว
Dead man walking. You've done it now. You've gone and made a big mistake. And I can't allow you to think you can just walk away. So turn around and face the piper you're gonna pay. 'Cause the end is now. This is gonna be your judgment day. A cheap shot. That's the way that you play the game. I was blindsided. Things will never, ever be the same. Nice guys, it's that they always finish last. But badasses are always kicking assholes' ass. You're gonna pay, you're gonna pay. There's no forgiveness this time. You're gonna pay, you're gonna pay. It's my business, you're mine. You're gonna pay, you're gonna pay. I'm burning these walls to the ground. You're gonna pay, you're gonna pay. I'm gonna bring you.
เหลืออีกสิบวินาที
ฮะ ชิงถ้วยอ่ะ
ชิงถ้วยชิงถ้วย
ต้องกลืน
โอ้หมอเมาฟิกเลยเหรอ ระเบิดเหรอระเบิด
ระเบิดนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ชิ้นแรกตัดเลือดแล้วหมอ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
โต๊ะกระฟองโล่งไปยังไม่ได้ออกเสือ
เออเหลือมีบนเออเหลือมีบนเออเหลือมีบน
ดูบัฟฟ้าให้ที
มีนี่สองตัว
ได้
เงินกระแกกมีหลุมนี่
วางเนอะ
ผมเดินไปกันเนี่ยเงินแกกเนี่ย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยออกเตะเฮ้ย
อย่าดีฝ่าไอ้น้อง
กำลังไปครับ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 
ที่ว่าใครเล่นไฮยาเตะ
ฟิกละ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 
คุยกันนะไปไหน
ฟิกละตัวตัว
มีแบบแดงไงแล้วแกเล่นหน่อย
แบงค์ปีร้านละกะ
ปีแล้วพี่มาบ้านแล้ว
Okay. Yeah.
เออเออเออ
เดี๋ยวจักละ
รอบคอบไม่ใช่ความ
<laughs>
แก๊กมีลุ่ม แสดงว่าไอ้นี่มินี่
ไปแก้ขึ้นไป
แต่ตายเลยมันเจ็บปอตะไหน
เดี๋ยวนะคอตาย
ตกข่าว
เรียบร้อยครับ
ตาย
An ally has been defeated.
ด่าผม
ออกล้างเนาะ
เอาบ้าไปคือแวนเนี่ย ตากับพี่แบทแมนอ่ะ
อะไรแค่เหรอ
เหมือนจะมันจะมัน
ตัวใดตัวใด
นะ
Defeated an enemy.
ตันอยู่เพื่อไงนี่
ไปนะ
คิกซี่มาคิกซี่มาคิกซี่มา
An enemy has been defeated.
เออ
แวนมันพลิกบ้านอ่ะนะคอดมาตีมเลยเพื่อ
ดิจิตอลไม่ใช่ครับ
แบทแมนตีเบาแล้ว
ดิจิตอลดิจิตอล
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ กุสามโก้
ตอนนี้นะ
มังกรก็เมา มาฟ้าก็เมาเยี่ยมจริงๆเมาสักอย่าง
เมาสักอย่าง ฟองว่ะ
แหมนี่แฮมาปะป่าเหงาอยู่แน่นี่
โอ้โห เมื่อสมัยวัยรุ่นเราก็นักเลง
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
อย่างที่ไหนมาแน่โคตร ที่ด้านบ้านจบแล้วนะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
มาบัฟไอ้บัฟฟ้ามันบัฟฟ้ามัน เริ่มตายแล้ว
นี่แม่มั้ง
ตายแล้วนะโคตร สวย ตายอีกแล้วกะ
ตายเสื่อมตายเสื่อม เกือบ
ตายมีชีวิตรอดแน่นอน โดนดึงละ
ไปห้าปันเนี่ยป่ะ
Enemy has been defeated.
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
An ally has been defeated.
เองเองถอยก่อนถอยก่อนหนีไม่แน่เว้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ตายเนี่ย ออกดาบแดงสุดท้ายแล้วนะ
ออกอันนี้พี่ออกอันนั้นมาก็เด้อเกาะไฟอ่ะแล้วก็ฟอดขี่แบบตายแน่นอนกันแค่นี้อ่ะนับรองเลยอ่ะนับรองเลยอ่ะ
ปีเข้าบัฟแดง
ปล่อยมันเลย
Your team has destroyed
เออได้ป้อมอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ถือว่ากินปลาอยู่
อืม ยังไหวเหรอ แน่ใจนะ
An enemy has been defeated.
ไปละ ไปป่ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วย
ยิงป้อมมือยิงป้อมมือยิงป้อมมือ
ลุ่มไม่ต้องห่วง
Your team has destroyed.
โอ้หวานเจี๊ยบค่ะ
หวานเจี๊ยบไปแล้วครับหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบพี่หวานเจี๊ยบ
แกล้งเพื่อนเหรอ
แกล้งไหนรู้ โอ้ เอ้โดนแข่งไงอ่ะไอ้ แบทแมนน้อยแบทแมนน้อยเจ้าพวกไป
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ขอฟอดเคปดูครับเว้ย มั่นใจแบทแมนมังกรปะ มีแง่ไหม
เออโดดพอดีว่ะ
โอ้มังกรด้วยนะบวกอ่ะ
An ally has been defeated.
มันไปบวกคนเดียวบาทนะ
จัดเหงาอนาคต เอาก่อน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 
จะงัดอ่ะงัดงัดไอ้ไอ้นี่รู้ละรู้ละรู้ละ
Ultimate. An enemy has been defeated.
เออเลยมาเลยมาเลยเลยเลย
Ultimate.
เรียบร้อย จบได้จบเนื้อปลาห้องเต็มนะ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
แบทแมนหายไปไหน
แบทแมนดันบน
แบทแมนบนแบทแมนบน
ดันบน
ไปกิน สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด
รอปิดได้ก่อนปิดได้ก่อน
ปิดเลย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 
Onslaught.
มามาเปิดพุ่มนี่ผมมาเปิดพุ่มแน่นะ ที่อันคลิกสี่ท่าสองมาแล้วเนอะโยกไปแล้ว
Shut down.
ได้ก่อน
มาตายเว้ยน้อยเดียวผมได้เกานะ อันนี้โดดเลย
โดดมาเออโดดมา เดี๋ยวไปดันลูกเลยไปดันลูก
เอาป้อม เลยเอาป้อมอยู่นี่
Team has destroyed a tower.
ตอน เอ ที เค ก่อนเข้างาน
แชทคุณแฟนก่อนดิกูมาติ๊กติ๊กแม่นี่ มาหันได้น่ะนี่กะ
อืม เมื่อกี้ผมเล่นอยู่นะกะของไอ้แบงค์มาติ๊กๆว่ะโทรมาตัวว่ะ
ไม่ต้องแยกกันไล่ทดความ
ดูแบบคุณดูแบบไม่อยากเลยไอ้ผมจะเข้าเกมเหรอ
Dragon and Slayer have evolved.
เอามังกรนี่อยู่นะ
รวมตัว
ได้มังกรละ ไอ้นี่เอาอ่ะเอาได้นะผมมีฟอร์เก็บสโลว์ โอ้ยวังโดนดึงอุ้ยสวย
ตายได้ดาบแดงให้ตาย ระวังอ่ะ
อุ้ยเอานี่แหละฟอร์เก็บแหละตายแน่นอนพี่มันต้องดาบแดงมันต้องถึงดาบแดงหรอกเจ๊กอ่ะ ไอ้แม่งมีอันตีอ่ะยิงอันนี้ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิง
มีอ่ะ
นี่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 แวนมินี่แวนมินี่แวนมินี่แวนมิพุ่มเนี่ยแวนมิพุ่มเนี่ย
มาได้เว้ย เคลียร์
แบทแมนผมจะจาก
เอ้ยก็ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เปิดมองมาแล้วเดือด
Your team has destroyed a tower.
เดือดร้อนไปแล้วมองมา
มายิงเถอะ
นะมันสโลว์เกิดแกแล้วไปนาคอสเคลียร์กลางให้กลับได้ก่อน นาคอสเคลียร์กลางทีนาคอสนาคอส
ออกมาเนอะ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 
มาจำเนี่ย
เออ
Your team has destroyed a tower.
ไปเลยอย่างว่าเนี่ย
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
สบาย ป้อม
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
เอาอ่ะเอาอ่ะเอา
Double kill.
จบเลยมาจบ
แล้วแล้ว จบเลยจบเลยรายงานนะข้อไหนครับ
สวย
One kill.
โคตรคิวเลยกัน
Your tower has been destroyed.
วอตคิว
สำแดงวิถีแห่งนินจา
รอบสุดท้ายแล้วเนาะรายงานนะข้อก่อน
งานเนี่ย <laughs> แหมนี่ดีเขามาแจ้งแล้วเราถ้าเขาแจ้งเรียบร้อยแล้ว จามจุดหนึ่งมาดาเมจมันละ